อ่ะลูกหลานบริวารยังใช้จ่าย ยังมีรายจ่ายเกี่ยวกับตำแหน่งลูกหลานบริวารแต่ก็จะมีความโชคดีในตำแหน่งลูกหลานบริวารด้วยเช่นกัน นะคะช่วงนี้ใจเป็นผู้นำใจใหญ่ ใจกล้าใจนักเลงใจพร้อมไขว้นะคะเป้าหมายของคุณยิ่งใหญ่มากนะคะช่วงนี้คนวัน อาทิตย์นะคะภายใน7วันนี้เป้าหมายของคุณยิ่งใหญ่ใครที่กำลังหมายมั่นปั้นมือเกี่ยวกับหน้าที่การงานรองานใหญ่ รอตำแหน่งใหม่รอการโยกย้าย นะคะใครรองานสำเร็จนะคะเป้าหมายของคุณสำเร็จนะคะโชคลาภเนี่ยนะคะมีบ้างเล็กๆน้อยๆอาจจะเป็นของกินของฝากนะคะหรือว่าอยู่บ้านเนี่ยจะมีความสุขนะคะกับการนะคะมี อาจจะมีคนเอาของกินของฝากมาให้หรือมีความโชคดีในตำแหน่งบ้านเรือนลูกหลานทำให้คุณมีความสุขช่วงนี้นะคะเพื่อนโอเคนะคะช่วงนี้เพื่อนมิตรสหายนะคะหรือคนใกล้ตัวเนี่ยเป็นกำลังใจที่ดีของคุณเป็นที่ปรึกษาที่ดีของคุณนะคะแต่เรื่องความรักเนี่ยนะคะถ้ามีปัญหากันกับแฟนนะคะถ้ามีปัญหากันเรื่องบุคคลที่3เนี่ยยังไงสามารถนะคะเคลียร์กันได้หรือเข้าอกเข้าใจกันดีหรือถ้ามีปัญหากันนะคะก็จะมาปรับมาจูนกันนะคะเข้าอกเข้าใจกันนะคะแต่ให้ระมัดระวังอารมณ์สุขภาพของคนรักด้วยนะคะหรือว่าคนรักของเราช่วงนี้จะหงุดหงิดง่ายใจร้อนนะคะแต่ยังไงก็ยังเป็นรักที่ดีของเราหรือเอาอยู่นะคะหมายความว่าคนรักของคนวันอาทิตย์เนี่ย ความรักของคนวันอาทิตย์สำหรับคนที่มีคู่นะคะภายใน7วันนี้คนรักของคุณอาจจะเจ็บป่วยหรือมีเรื่องปิดบังหรือใช้จ่ายเยอะฟุ่มเฟือย นะคะหรือ ระหว่างบุคคลที่3นะคะ <coughs> แต่ ยังไงนะคะถ้าปัญหาเกิดแล้วนะคะ ก็ยังไงคุณก็สามารถเคลียร์ได้แฟนยังให้ความเคารพและเกรงใจเราอยู่หรือยังรักเราอยู่นะคะแต่ถ้ายังปัญหาไม่เกิดก็ให้ระมัดระวังเรื่องพวกนี้1การเงิน2สุขภาพ3บุคคลที่3อาจจะทำให้ความรักของคนวันอาทิตย์สั่นคลอน แต่สำหรับคนโสดให้ระมัดระวังนะคะคนที่ จะเข้ามาเนี่ย นะคะเขาขาดจากคนเก่าเขาหรือยังเขามีเรื่องบุคคลที่3ไหมนะคะ ดูดีๆนะคะมีโอกาสที่จะได้เจอคนทางไกลด้วยแต่ก็ต้องเช็คด้วยว่า เขามีพันธะเก่าๆที่ยังไม่ขาดกันหรือเปล่านะคะวันอาทิตย์นะ โอเคค่ะ <coughs> ไปต่อเรื่อง <coughs> ตอนนี้คนวันอาทิตย์นะคะตำแหน่งจิตใจช่วงนี้คิดเรื่อง บ้าน คิดเรื่องครอบครัวคิดเรื่อง คู่รักนะคะบางท่านคิดอาจจะนะคะตกแต่งบ้านใหม่ ทำบ้านให้สวยงามหรือกำลังเตรียมตัวจะไปงานเลี้ยงงานฉลองกับคนรักหรือกับคนใกล้ตัวนะคะใจตอนนี้คิดเรื่องบ้านใหม่ด้วยนะคะคิดอยากซื้อบ้านใหม่อยากตกแต่งบ้านใหม่อยากทำบ้านใหม่ให้สวยงามนะคะ มาดูเจ้าของดวงชะตาในวันที่21คือวันพรุ่งนี้นะ1วันอาทิตย์นะคะวันที่21ในวันพรุ่งนี้ให้ระวังเรื่องนะคะ1สุขภาพเหงือกฟันอักเสบปวดท้องความเครียดความดัน หรือมีความกังวลใจเกี่ยวกับหน้าที่การงานนะคะ <coughs> อยากอยู่นิ่งๆไม่อยากยุ่งกับใครช่วงนี้ หรืออาจจะต้องมีความโลเลการตัดสินใจนะคะพรุ่งนี้อาจจะสับสนเล็กน้อยเกี่ยวกับการตัดสินใจเกี่ยวกับหน้าที่การงาน <coughs> โทษค่ะ คอไม่ดีเลยวันนี้ วันที่22วันที่22จะได้ข่าวดีเรื่องงาน รองาน <coughs> ใครที่เป็นพ่อค้าพ่อขายแม่ค้าแม่ขายยอดขายจะดีขึ้นนะคะใครรองานจะได้งานนะคะในวันที่22จะโชคดีเรื่องงาน23นะคะอาจจะได้ไปวัด ไปโบสถ์นะคะหรือพบเจอผู้คนที่ พร้อมที่จะให้คำปรึกษาดีๆกับเราหรือจะได้เจอสายบุญนะคะหรือจะได้รวมตัวหมู่ญาติวันที่23 24 25จะมีความสุขได้ไปกินเลี้ยงเฉลิมฉลอง24 25จะมีโชคของกินของฝาก26จะโชคดีเรื่องการเงินการงานนะคะ ความรักจะดีขึ้นนะคะจากที่มีปัญหากันก็จะเคลียร์กันได้ถ้าเป็นเรื่องความรักหรือจะได้เจอนะคะวันที่26ส่วนวันที่27มีโอกาสเดินทางบางคนไป มูไปไหว้ไปปฏิบัติธรรมบางคนอาจจะปลีกวิเวกนะคะ หนีเที่ยวนะคะ โหยหาธรรมชาติ ไปหาทะเลไปหาภูเขานะคะพักผ่อนหย่อนใจปลีกวิเวกอาจจะแอบหนีไปคนเดียวด้วยซ้ำนะคะหรือนะคะโหยหาธรรมชาติในวันที่27อยู่กับการเดินทางนะคะหรือเบื่อหน่ายนะคะอิ่มตัวกับคนใกล้ตัวนะคะจะปลีกวิเวกไปชาร์จแบตนะคะวันที่27มีเกณฑ์การเดินทางนะคะ โอเคค่ะถือว่าสัปดาห์นี้วันอาทิตย์เนี่ยสิ่งที่ควรระวังอย่าเอาแต่ใจช่วงนี้ให้ระวังมีปัญหากับคนรักสำหรับใครที่มีคู่แล้ว งอนกันโกรธกันนะคะเราอาจจะเอาแต่ใจแฟนอาจจะเอาใจไม่ถูกแล้วก็จะมีปัญหากันในวันที่21นี้ให้ระมัดระวังนะคะอย่าเอาแต่ใจตัวเอง นะคะแล้วก็ให้ระวังมีเรื่องกระทบกระทั่งกับแฟนด้วยวันที่21นะคะแต่ปลายสัปดาห์ยังไงก็กลับมาดีกันนะคะถ้าใครมีปัญหาเรื่องรักแทรกรักซ้อนเนี่ยนะคะอ่ะยังไงก็ยังเอาอยู่เคลียร์กันได้นะคะโอเคค่ะภายใน7วันนี้ถือว่าคนวันอาทิตย์ดวงยังราบรื่นเรื่องงานการเงินมีรายจ่ายเยอะกับคนใกล้ตัวหรือตำแหน่งแฟนหรือคนที่เรารักนะคะลูกหลานบริวารยังเป็นกำลังใจสำคัญให้คุณเลขมงคลเลขหน้าไพ่421 421นะคะเลขหน้าไพ่421โชค